ตามมาพูดมา
วัน รอบิ๊กรอบิ๊ก เกบิ๊กเอา RPG ยิงแต่มันอะ ไอ้บิ๊ก เขารถ
ครับ
เอาร้านค้าก่อนนะ
นั่นน่ะมันจะมาร้านค้าเหมือนกัน ทุบหน้ามัน
แล้วไปไหนอ่ะ
กูเดียวเหรอ่ะ
ตายไปแล้วเหรอ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเอาปืนชุบยิงมันดิบิ๊กเอาปืนชุบยิงมันดิ ปืนชุบยิงมันเอ้ยยิงมันยิงมันปืนชุบยิงมันยิงมันปืน
เฮ้ยเอาปืนชุบมัน มันจะ
เอ้าชุบยิงมันตัวมันเมื่อกี้
เดี๋ยวรอมันรับเวลาอยู่
โดนพี่โดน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 
ชุบมัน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 ต่อตัดคนตีนเออ
ไอ้ชุบอีกต่ออีกต่อ ต้องเปิดอันนี้ด้วยออล็อบบี้อ่ะ เปิดออล็อบบี้อ่ะ
ไม่ได้เปิดไม่เปิด
<laughs>
ไอ้สัตว์เกลียดจัดไอ้เหี้ย
หมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ตายสัตว์ เฮ้ยอย่างเกลียดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขี่รถเดียวนะ
พี่โกตัดคลิปพี่โกตัดคลิป
ได้อยู่แล้ว
ไอ้ซื้อไปซื้อเพื่อนเดียวนะเพื่อน
เออลืมกูเลย
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยมูลี่เขาเยอะไอ้เหี้ยเขาจีอัพเลย